ผู้ถูกรู้ ผู้รู้ ผู้ดูหรือสติปัญญา แขนขาเป็นอนัตตานะ คือมันไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง มันไม่รู้ว่ามันเป็นแขน มันไม่รู้ว่ามันเป็นขา ถ้าถามมัน มันก็ไม่ตอบ เหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืน มันเป็นเพียงผู้ถูกรู้เท่านั้น ผู้ที่หลงแขนหลงขาว่าเป็นเรา เป็นแขนเราขาเรา นั่นก็คือผู้รู้ซึ่งเรียกว่าจิต จิตเป็นผู้รู้อีกผู้หนึ่ง ที่เข้ามาหลงแขนขาว่าเป็นเรา เป็นของของเรา ทั้งที่แขนขามันก็ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ผู้นั่งพิจารณาธรรมอยู่ในขณะนี้ เป็นผู้ดูผู้เห็นด้วยสติปัญญา สังเกตเห็นว่าแขนขามันเป็นอนัตตา ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง และก็เห็นผู้ที่เข้ามายึดในแขนขานี้ว่าเป็นแขนเราขาเรา ซึ่งเรียกว่าจิต สติปัญญาซึ่งเป็นผู้ดูก็รู้เห็นว่าจิตนี้มายึดเอาแขนเอาขาว่าเป็นแขนเราขาเรา ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาให้ดีแล้ว เราจะเห็นอยู่สามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือแขนขา ซึ่งเป็นส่วนของขันธ์ห้า เป็นสัจธรรมของจริงอันหนึ่ง ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลส เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติของมัน ด้วยอิทธิพลของความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตามกฎแห่งธรรมชาติ ไม่สนใจกับใคร เป็นผู้ถูกรู้ ส่วนที่สองคือ จิตซึ่งเป็นผู้รู้ ที่เข้ามายึดครองขันธ์ทั้งห้าว่า ขันธ์ทั้งห้านี้เป็นเราเป็นตัวเรา เป็นของของเรา ทั้งที่ขันธ์ทั้งห้าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติของมัน แต่จิตเข้ามายึดครองแล้วก็อยากจะมาเปลี่ยนแปลงขันธ์ทั้งห้า ให้เป็นไปตามความต้องการของตน แต่ก็ทำไม่ได้ ตามใจตน เพราะขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตา คือห้ามได้ยากบังคับได้ยาก เปลี่ยนแปลงไปตามอำนาจของไตรลักษณ์แห่ง กฎธรรมชาติ เมื่อจิตสั่งการ ปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ดังกิเลสตัณหาของตน จิตก็เลยเป็นทุกข์ ผู้ปฏิบัติธรรม มีสติปัญญาซึ่งเป็นผู้ดู เห็นเหตุการณ์ทั้งสองอย่างนี้เกิดขึ้น จึงเห็นว่าจิตนี้มีอวิชชา ไปหลงขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นเราเป็นตัวเรา เป็นของของเรา 1. หลงรูปขันธ์ว่าเป็นร่างกายเรา 2. หลงเวทนาขันธ์ ว่าเป็นอารมณ์ของเราที่เกิดขึ้น 3. หลงสัญญาขันธ์ ว่าเป็น ความจำที่เราจำได้จำไม่ได้ 4. หลงสังขารขันธ์ ความคิดความปรุงว่าเป็นเราคิด เราปรุงแต่ง 5. หลงวิญญาณขันธ์ การรับรู้ในอายตนะทั้งหก คือตาหู จมูกลิ้นกายและใจ ว่าเราเป็นผู้รับรู้ทางตา ทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกายและทางใจ เมื่อหลงสิ่งเหล่านี้แล้ว ก็คิดปรุงแต่งสร้างสังขารขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ได้ดังใจตนเอง ซึ่งสังขารที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นนั้น เขาเรียกว่าขันธ์ใน มีครบทั้งห้าขันธ์ เป็นการเกิดใหม่ที่เกิดขึ้น แต่ขันธ์ในที่เกิดขึ้นนั้นย่อม เปลี่ยนแปลงไปตามกฎของไตรลักษณ์ เลยไม่ได้ดัง จิตดังใจตนเอง จึงทำให้จิตเป็นทุกข์ สติปัญญาที่ผู้ปฏิบัติธรรมได้สร้างขึ้นมา จากการเดินมรรคมีองค์แปด จะมีอำนาจเหนือจิตบังคับจิตได้ อบรมสั่งสอนจิตได้ จึงได้อบรมสั่งสอนจิตอยู่เสมอๆว่า อย่าไปหลงขันธ์ห้า ถ้าจิตหลงขันธ์ห้า ยึด มั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้ามันจะไม่ได้ดัง กิเลสตัณหาของตน ของจิต จิตก็จะเป็นทุกข์ สติปัญญาพยายามอบรมสั่งสอนจิตให้ปล่อยวางขันธ์ทั้งห้า ให้ได้ ถ้าจิตปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าได้ จิตก็จะว่างเปล่า เบาสบายก็จะไม่เป็นทุกข์อีก คือดับทุกข์ได้นั่นเอง เมื่อจิตปล่อยวางขันธ์ห้าได้ทั้งหมด จิตก็จะไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าอีกต่อไป จิตก็จะว่างครอบโลกธาตุจักรวาล ผู้ปฏิบัติธรรมได้พัฒนาสติปัญญาให้สูงขึ้นด้วยศีลและสมาธิ จนสามารถอบรมสั่งสอนจิตให้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ ปล่อยวางขันธ์ห้าได้ ก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างในโลกจักรวาลได้ อันเดียวกัน จิตก็จะว่างเปล่าเป็นอุเบกขาสัมพุชฌงค์อยู่ จิตที่ว่างเป็นอุเบกขา ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวานี้ จะมีความว่างเช่นเดียวกับความว่างเปล่าแห่งจักรวาลที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ความว่างเปล่าของจิตเป็นความว่างเปล่าที่จะต้องใช้สติปัญญา ควบคุมกำกับรักษา ถึงจะเกิดความว่าง นี้ได้ มันจึงอยู่ภายใต้ของความเป็นไตรลักษณ์อยู่ คืออนิจจังทุกขัง อนัตตา แต่ความว่างเปล่าที่มีอยู่แล้วในจักรวาลเป็นความว่างเปล่าแห่งธรรมชาติ ไม่มีใครควบคุมกำกับรักษา ความว่างเปล่านี้แหละ ที่เขาเรียกว่าความว่างเปล่าแห่งนิพพานธาตุ เมื่อสติปัญญารู้เห็นเป็นเช่นนั้นแล้ว เกิดญาณอย่างทราบ ปล่อยวางจิตที่มีความว่างเปล่าอุเบกขานั้นทิ้งไปเสีย ก็จะไม่เหลืออะไร อีกเลย ก็เหลือแต่ความว่างเปล่าแห่งโลกจักรวาลที่มีอยู่ในธรรมชาติ แล้วนั้น ก็คือนิพพานธาตุนั่นเอง ขออวยพร